ทหารพม่าตามจับกุมผู้ประท้วงต่อต้านรัฐประหารที่มีชื่อเสียง บุกถึงบ้านแต่ไม่เจอจึงจับพ่อแม่และพี่สะใภ้เป็นตัวประกัน ยัดข้อหาปลุกปั่นต่อต้านรัฐ เว็บไซต์ข่าวอิราวดีรายงานว่ามาททผู้ประท้วงชาวเขตมันดาเลย์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้มีชื่อเสียงที่มีคนติดตามในเฟซบุ๊กจำนวนมาก เปิดเผยพฤติกรรมทหารพม่าว่า พ่อแม่และพี่สะใภ้ของเธอถูกทหารพม่าจับเป็นตัวประกันตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 เมษายน ทหารจากเมืองโมโกะเดินทางมาถึงบ้านเพื่อจับกุมเธอ แต่เมื่อไม่พบเธอจึงจับกุมผู้เป็นพ่อแม่และพี่สะใภ้พร้อมตั้งข้อหาตามกฎหมายอาญามาตรา 505 ซึ่งเป็นข้อหาเกี่ยวกับการผลิตกระจายข่าวลือให้สาธารณชนตื่นตระหนกหรือชักจูงให้กระทำความผิดต่อรัฐ ทั้ง 3 คนถูกนำตัวไปขังไว้ที่เมืองโมโกะกระทั่งเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน ทหารพม่าปล่อยตัวผู้ประท้วงที่ถูกจับกุม 2,000 กว่าคน ซึ่งพี่สะใภ้ของมาททได้รับการปล่อยตัวด้วย นั่นทำให้เธอได้รับรู้ความโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวว่า พ่อแม่ถูกทุบตีในคุก ทุบตีกระทั่งพ่อของเธอฟันหลุด มาททมีผู้ติดตามในเฟซบุ๊กจำนวนมาก มีบางครั้งที่แม่ออกไปร่วมประท้วงบนท้องถนนกับเธอ แต่ผู้เป็นพ่อไม่เคยไปร่วมประท้วง และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไร